ครับ มาดูข้อ สิบสี่ นะครับ น้องอ่านโจทย์เลยครับ ครับ มาดูเลย กำหนดข้อมูล x หนึ่ง x สอง ไปเรื่อยจนถึง x สิบห้า ถ้าซิกมาของ xi ลบแปดทั้งหมดกำลังสองตั้งแต่พจน์แรกถึงพจน์สิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยห้า และซิกมาของ xi ลบเก้าทั้งหมดกำลังสองตั้งแต่พจน์แรกจนถึงสิบห้าเท่ากับหกสิบ แล้วความแปรปรวนของข้อมูลชุดนี้มีค่าเท่ากับเท่าใดต่อไปนี้ ข้อกอไก่สอง ขอไข่สาม คอควายเก้า งองูสิบห้า นะครับ สำหรับข้อนี้ก็เป็นเรื่องสถิตินะครับ ก็ต้องดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง มีข้อมูลทั้งหมดกี่ตัวครับ สิบห้า ตัว นะครับ แต่เงื่อนไขที่นำมาแก้ ปัญหาข้อนี้ก็น่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ ที่สำคัญสำคัญ คือตัวนี้นะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวตรงนี้นะครับ นะครับ ที่สำคัญ แล้วโจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาความแปรปรวน หรือ variance นะครับ โจทย์ถามหาความแปรปรวน มาดูกันเลย ก่อนอื่นพี่มาดูเงื่อนไขแรกก่อนนะครับ คือ ซิกมาของ xi ลบแปดทั้งหมดกำลังสองจากพจน์แรกถึงพจน์ที่สิบห้ามีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้านะครับ ได้ว่าหนึ่งร้อยห้าของพี่ เท่ากับ ซิกมา ขอเขียนย่อๆแล้วกันเป็นซิกมาเฉยๆนะครับ อันนี้ให้รู้ไว้เลยว่าตั้งแต่พจน์แรกจนถึงพจน์ที่สิบห้านะครับ xi กำลังสองลบสิบหก xi บวกหกสิบสี่ใช่ไหมครับ คราวนี้กระจายเข้า xi กำลังสอง ลบสิบหกซิกมา xi ซิกมาหกสิบสี่มีกี่พจน์ รวมกันทั้งหมดสิบห้าครั้งใช่ไหมครับ ก็คูณสิบห้าเข้าไป อันนี้ก็จะออกมาเป็นซิกมา xi กำลังสอง ลบสิบหกซิกมา xi บวกด้วย สี่คูณสิบห้าเป็นหกสิบนะครับ ทดไปหก หกคูณสิบห้าเป็นเก้าสิบ อันนี้เป็นเก้าร้อยหกสิบนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งร้อยห้า เพราะฉะนั้นพี่จะได้ว่าซิกมา xi กำลังสองลบด้วยสิบหกซิกมา xi มีค่าเท่ากับ เก้าร้อยหกสิบ ลบ หนึ่งร้อยห้า ก็คือ แปดร้อยห้าสิบห้า ใช่ไหมครับ ด้านนี้เอาไปลบด้านนี้ก็เป็นติดลบใช่ไหมครับ ตัวแรก คราวนี้มาดูเงื่อนไขที่สองกัน เงื่อนไขที่สองคือซิกมาของ xi ลบเก้าทั้งหมดกำลังสองรวมกัน สิบห้า พจน์แรกเท่ากับ หกสิบ นะครับ พี่ขอเขียนไว้ตรงนี้ที่เดียวแล้วที่เหลือจะไม่เขียนแล้วนะครับ ส่วนที่เป็น index มีกี่ตัว สิบห้า ก็คูณเข้าไป สิบห้า หนึ่งเป็นสิบห้าก็เป็นหนึ่งนะครับ สิบห้า แปดเป็นร้อยยี่สิบเป็นร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะน้องจะได้ว่าซิกมา xi ทั้งหมดกำลังสองลบด้วยสิบแปด ซิกมา x เท่ากับ เอาหกสิบลบหนึ่งพันสองร้อยสิบห้าก็เป็นลบหนึ่งหนึ่งห้าห้าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นน้องจากตรงนี้มาน้องก็จะได้ออกมาเป็นสองเงื่อนไขแล้วใช่ไหมครับ สองสมการ สมการแรกคือซิกมา xi กำลังสอง i เท่ากับหนึ่ง ถึงสิบห้าของน้องมีค่าเท่ากับ ลบกับสิบหก ซิกมา xi ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้านะครับ เท่ากับลบแปดร้อยห้าสิบห้า ตัวต่อไป อันนี้ก็ลบหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับ คราวนี้พี่จะเอาสมการแรกลบด้วยสมการที่สองนะครับ ก็เหลืออะไรครับ ตรงนี้ตัดกันไปก็เหลือสอง ซิกมา i เท่ากับหนึ่งถึงสิบห้าของ xi คราวนี้ก็ลบออกนะครับ ก็จะได้เป็น สองร้อยใช่ไหมครับ สามร้อยใช่ไหมครับตรงนี้ หรือพูดง่ายๆถ้ารวมกันสิบห้าพจน์แรก ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นแทนเข้าไปในสมการแรก ลบด้วยสิบหก รวมกันสิบห้าพจน์แรกคือหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้เท่ากับแปดร้อยลบแปดร้อยห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นซิกมา i เท่ากับหนึ่งถึงสิบห้าของ x กำลังสองก็มีค่าเท่ากับ ใช่ไหมครับ ออกมาเป็น สี่ห้า หนึ่งห้า ตรงนี้นะครับ ส่วนมิวน้องหายังไง มิวน้องก็หาได้เป็น ส่วน n n คือสิบห้าใช่ไหมครับ แต่หาแล้วอันนี้คือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วยสิบห้า อันนี้ออกมาก็เป็น สิบ มิวก็เป็นสิบนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้พี่หามาได้แล้วว่า ตรงนี้คือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ใช่ไหมครับ มิวของพี่คือสิบ เพราะฉะนั้นความแปรปรวนของพี่ก็ใช้สูตรที่สองที่เคยให้ไปใช่ไหมครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ส่วนด้วย n กี่ตัว สิบห้า ตัว ลบด้วย สิบกำลังสอง ก็จะมีค่าเป็น หนึ่งร้อยสาม ลบด้วย หนึ่งร้อย ข้อนี้ก็เลยจะตอบ สาม ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นสูตรของความแปรปรวนนะครับ หรือ variance นะครับ ก็จะออกมาเป็น สาม คือคำตอบของข้อนี้ ก็ไปดูที่ choice สิ ข้อนี้ก็จะได้ความแปรปรวนเป็น สาม ตอบข้อขอไข่ นะครับ มาสรุปความรู้ที่ใช้ในข้อนี้อีกครั้งหนึ่ง พูดง่ายคือสำหรับข้อนี้นะครับ เราต้องใช้สองสมการนี้นี่ กระจายซิกมาอะไรต่างๆออกมา เพื่อที่จะหาค่าของซิกมา x กำลังสองกับซิกมา x ได้นะครับ เพราะว่าสูตรของความแปรปรวนต้องใช้ทั้งสองตัวเลย นะครับ พอเราหาซิกมา x กำลังสองได้เราก็แทนลงไปในสูตรนะครับ ส่วนค่าเฉลี่ยของเราคือซิกมา x ส่วน n ใช่ไหมครับ สุดท้ายแทนไปแทนมาน้องก็จะได้ว่าคำตอบข้อนี้ก็คือ ข้อขอไข่นะครับ ตอบสามนะครับ สำหรับสถิติก็อาจจะมีสูตรเยอะนิดนึงนะครับ ก็ต้องลองกลับไปทบทวนดูนะครับ สำหรับสูตรของ variance หรือว่า อันนี้พี่ให้เพิ่มไว้ดีกว่า ก็จะมีสองตัวนะครับ เผื่อน้องลืม น้องสามารถหาอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ให้ไว้ พี่เคยพิสูจน์ให้ดูแล้วใช่ไหมตัวนี้ หรือน้องจะหาอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับ มีทั้งหมดสองสูตรนะครับ ครับ อันนี้ให้ไว้เฉยๆเป็นความรู้เสริม ครับ ก็ลองกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อขอไข่ครับ